กลุ่มนักศึกษาเชียงใหม่รวมตัวที่ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ส่งกำลังใจให้ผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎรที่แยกเกียกกายก่อนไปสภ.เมืองเชียงใหม่แจ้งความเจ้าหน้าที่ใช้แก๊สน้ำตาฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมทำเกินกว่าเหตุเมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสิบสาม กลุ่มนักศึกษาและประชาชนออกมารวมตัวกันที่ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ส่งกำลังใจไปให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรที่เผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่จนถูกฉีดน้ำและยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่โดยกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ยุติการใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมพร้อมทั้งแสดงจุดยืนในการต่อต้านเผด็จการและขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพ้นจากความเป็นนายกรัฐมนตรีการนัดหมายรวมตัวกันช่วงเย็นวันนี้นอกจากให้กำลังใจกลุ่มผู้ชุมนุมยังถือประมวลกฎหมายอาญาสวมเสื้อคลุมกันฝนเคลื่อนขบวนไปยังสภ.เมืองเชียงใหม่เพื่อเข้าแจ้งความให้ดำเนินคดีกรณีเจ้าหน้าที่เข้าสลายการชุมนุมโดยใช้กำลังเกินกว่าเหตุนายวัชรพัฒน์ธรรมจักรแกนนำนักศึกษาจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมไม่ถูกต้องตามกฎหมายทั้งการสลายการชุมนุมที่จะต้องขออนุญาตและมีคำสั่งจากศาลแพ่งก่อนการใช้กำลังเข้าปฏิบัติรวมทั้งการเลือกปฏิบัติที่อนุญาตให้ผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งเข้าไปสภาได้ทั้งหมดนี้เข้าข่ายผิดการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามป.ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด